กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ๋ยบ่ว่าสิอยู่ใน และก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงก็ ต่อจากคลิปที่ส่งน้องโมฮอดห้องเรียบร้อย บ่าวเตียงก็สิออกมาหา ซื้อ กาหรือว่าหม้อต้มน้ำร้อน พี่น้องเอ๋ยแล้วก็ซื้อโจ๊กแล้วก็ซื้อนม ไปให้ทางน้องโมเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ เพราะว่าเพิ่นยังกินข้าวบ่ได้กินโจ๊กกินแนวอ่อนๆก่อนพี่น้องเอ๋ยแล้วก็ นมพี่น้องเอ๋ยเนาะข้าวต้มนี่ก็เพิ่นยังบ่ให้กินตัวที่เป็นเม็ดนี่พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้บ่เตียงก็ออกมาปั๊มปตท.พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ อยู่นี่แหละพี่น้องเอ๋ย บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่เนาะ กาต้มน้ำร้อนพี่น้องเอ๋ยถ้าบ่มีก็สิไปเบิ่งอยู่บิ๊กซี ถ้ามีก็สิซื้อในนี้ไปให้ทางอันน้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ <laughs> แม่นครับผมสวัสดีครับ <laughs> บ่ได้คือเลยแม่นดีๆให้แล้ว FC เพิ่น
แม่นบ่เตียงบ่ครับเราอ่ะ
สบายดีเด้อเนาะบ่าวตูน พี่น้องเอ๋ยเนาะ ขายลอตเตอรี่
ค้าขายลอตเตอรี่ครับ
โอ้ยครับผม คือจื้อเคยเห็นบ่
โอ้เบิ่งประจำเนาะ
เบิ่งประจำเลยบ่แม่นบ่มาเบิ่งดูแม่นอยู่บ่
เอากระสันสิจำนาได้บ่เนาะ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับเด้อ
อืมเลขยังจะออกมันนี่ยาย
วันที่ 1พุ่นนี่เนาะ
จ้ะ
ใบละ100
ลองบ่บ่เตียง เตือนถือกัน6 ล้านก่อนกลับบ้านคืนนี้ได้เนาะ <laughs> อันยายอันเบ้าขอโทษเด้ออัน เคยมีคนถือนำอยู่บ่
มีอยู่นี่ล่ะ
แต่ว่ามันสิเป็นสองตัวท้าย
สองตัวท้ายสามตัวท้ายสามตัวหน้า
สามตัวท้าย
สามตัวหน้า
แล้วก็รางวัลที่สองไปจ้ะ
วันที่หนึ่งนี่ยังเนาะ
รางวัลที่สองรางวัลใกล้เคียงเนาะได้จักแสนน่ะยาย
ที่สองใบละ200,000จ้ะ
อ๋อ
สาธุ
ใกล้เคียง ตามมีชื่อแล้วมาก็ได้
78เด้อ
บ่
งวดนี้
เฮ้ยจังหวะเจ้าได้มาแต่ไส
78
78ว่าซั่น
78ก็ทะเบียนรถข่อยหั่นแหล้ว
อ่า
ทะเบียนรถเจ้าพ่อ
อ่า
87 78โอ้ย มีอยู่บ่เท่านี้
นี่นะอยู่ที่ไหน
ไป
โอ้เป็นชุดพุ่น
เป็นชุด
บ่ไหวหรอกเป็นชุด
แต่เข้านี่ได้เลย
นี่ โอ้เด็กงามเลยบ่เตียงนี่
หึ
5 ใบนี่
ห้าใบเลย
96 76 78โอ้ยมันมากอกไปสิเด็ก
มากกว่าแบบซี่
แม่น
78
เชื่อข่อยโลดทำบ่เชื่อนี่พี่น้อง
6 7 8อ๋อเรียงเลยเนาะ
ลองเบิ่งโลด
ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
6 6 7 8 ลงท้าย 3 ตัวท้าย
หวยชุด มันคือกันเบิดเลยเด้อหวยชุดนี่เนาะ
แม่น 5 ใบ
ห้าใบ ถ้าถึกนี่ก็รวยเลย
โอ้ตัดเลย
แต่มันก็บ่ง่ายดอกพี่น้องบ่ส่งสิง่ายบ่เตียงบ่
ส่วนสองตัวนี่ก็4 7 8
โดยพี่น้องเอ้ย มักออกไปซี่ที่บ่จัน
แม่น78เอาแม่ ลองเบิ่ง800 บาท
เป็นชุดเป็นบ่แบบบ่เป็นชุดบ่มีบ่
มี ดี
ส่วนหลายนั้นถ้าบ่เป็นชุดแต่มันสิบ่อยากออก
978 เออ 978บ่ซั่นบ่เตียง
ส่วนหลายมันสิออกแต่เป็นชุดเด้อ
978แต่มันก็บ่นี่เนาะบ่มีเก้าเนาะ
เออมันงาม เอาแม่6 ล้านค่อยขอล้านหนึงก็พอแล้ว
6 ล้านใช่บ่ถือเบิดนี่นะ
บ่แม่นได้เนาะมันหลายล้านเด้
มันบ่
30
30 ละ
30 ล้านไหนบ่จันเลย
แม่นค่อยขอล้านเดียว
เออ
ข่อยขอปลายมันก็พ่อข่อยนะ
หลายมันก็พอ
ปลายก็พ่อบ่ล้านดอก ก็ล้านปลายก็พ่อดอกข่อย
พี่น้องเอ้ย
งามเนาะเด็กงาม
เพลงงามเพลงกระรอก800พวกพี่น้องเอ้ย
5 ใบ
ไปจะเข้าไปชื่อของกันยังว่ากันเนาะ
ก็ อันนี้โทรศัพท์เอาเด้อ
ไปพี่น้องเอ้ย
เอา
ขอบคุณหลายๆนะจ้ายายเด้อจ้าจ้าจ้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนบัดทีนี้
ก็อยาก ได้หยังก็อยู่ในนี่
ฮะ
ได้หยัง
พออยากได้กาต้มน้ำร้อน
ต้นร้อน
แล้วก็โจ๊กแล้วก็นมที่มันมีประโยชน์
ไปให้น้องเพิ่น
สามอย่างหลักๆก่อน ไปเข้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องนี่เนาะ
โอเค นี่ก็ ใส่คันโฮมนี่แล้ว
ใส่เด้แบบนี้เนาะ
สิมีอยู่บ่
จอกเดี๋ยวหาคันจอกก่อน
ถามก่อนเด้อ
เดี๋ยวหาคันจอก แต่ก็จะได้อย่างนี้เนาะ
ปลั๊กไฟพร้อมให้เรา แม่นแหละแม่นแหละ พี่น้อง
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ ญาติกันกับเบา ง่วงป้องเพิ่น
เข้าปากได้เนาะ
มันก็อยากแรงเติบอยู่ได้ <laughs> บาหัวป้อง เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเอาประตูมาจับกล้องให้ค่อยนี่
มา
สายนี่มันดีจะบอกว่าเนาะ
พี่น้องเอ้ยนั่นดีแล้วของไทย
ไทยบ่
ของไทยนี่ดี
ไทยบ่ต้องห่วงเนาะ
ไม่ต้องห่วง
ห่วงอะไรเลย
บดีนี่ขึ้นได้โลดบ่ใช่
ขึ้นได้
แต่เพิ่นบ่ได้คืนเงินนะ
69 บาทส่งสิบุรีแท้
ฮะ
ความยาวเพิ่นได้จังแม่นน่ะ
เอ้ามันบ่ได้ตีบ่ได้ฆ่าเฮาก็ดีแล้วว่าจันเลย
มีสามตา
สามตา
ทอดบ่แม่นข่อย
เอา
เมื่อยได้สามตา
ลองเบิ่ง
บ่ช่วงสิมีดอกกาต้มน้ำร้อนเนาะ
ครับโทษเด้อครับนี่กาต้มน้ำร้อนบ่ครับ หม้อต้มน้ำร้อน
กาต้มน้ำร้อนอ่ะ
โอ้
มีไหม
สี่จุดนี่เนาะบาท
อยู่ใจบัดที่นี่
บดจ้อย
โอ
ฮะ
้ย
เบิดแล้ว
เบิดแล้วจ้ะ
เบิดแล้วโอ
จังไร้ละบาท
ย บุญมาฮอดจอดบ่ถึง
จังบ่ได้
วาสนาสิบ่ได้
บินไปขึ้นนกเจ้า
บินไปแล้วมันบินมาได้งาน อันนี้ ตื่นมาเช้ามานี่ เอานมใส่
ลาบ
แซ่บมันเป็นโอวัลติน
หวานรวม
เอาบ่ ไปได้จากตุ้ยเห็น
ไป
แซ่บพ่ออะไรมันคือพ่อไหวแท้
เรียกเสียง
พี่น้องเอ้ยใส่เด้บัดนี้ ตะกร้าอยู่ใส่ก็ เดี๋ยวแป๊บนึง มาพี่น้องเลยเนาะ เอานมก่อนก็ได้
ระดับแรก
นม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  นมที่มีประโยชน์ที่สุดในโลก นี่พี่น้องเลย
บำรุง
บำรุงร่างกาย
ได้ทั้งยิงได้ทราย
กระเทยกินได้
อุ้ย
ทอมกินดีโอ้ยพี่น้องเลยเนาะ
มีปัญญา
ตุ้ยพีดีงาม นี่
หมากลากไม้
แล้วกันลีน่า
นี่น่าจัง
โอ้ย ลีน่างาดำพี่น้องเลยเนาะ สารต้านอนุมูลอิสระพี่น้องเลย เอาอีกก่อนแพ็คหนึ่ง4 แพ็คอีกพ่อก่อน กินบวัดดอกมือหนึ่งเดี๋ยวก็ซื้อไปให้เราใหม่พี่น้องเลยเนาะ แล้วก็โจ๊กเอาโจ๊กก่อนพี่น้องเลยเนาะ อยู่น้ำส้มน้ำส้มก่อนพี่น้องในบาทที่นี่ น้ำส้ม น้ำมะกล้วยก็มีเนาะ น้ำมักซิลี่ก็มาพี่น้องเลย โจ๊กอยู่ข้างในคะโจ๊ก โจ๊กถ้าจะให้ดีต้องเอาเป็นโจ๊กปลา
จกปลา
นี่ ครับโจ๊กปลา พี่น้องเลย ปลา
ไก่นี่บ่ดีป่ะบ่เตียง
เฮากัน อย่ามันผิดมันอย่างนี้แล้วเนาะ
อย่าลำคันสิบ่
โจ๊กเอา โจ๊กหมูนี่ก็คือสิพอได้อยู่ดอกพี่น้องเลย เอา ยังอีกก็บัดทีนี้ น้ำเดี๋ยวจึงเอาน้ำเอาเป็นแพ็คด้วยก็ได้ไปให้เรา เอาน้ำกินก่อนกินก่อนกินก่อน โอ้ โอ้ย ไปพี่น้องเลย เอาน้ำพร้อมแพ็คหนึ่ง
ตัวที่เลขเมื่อตอนเมียก่อน
ไปให้นะ
บ่ได้กด เวลาคนซื้อของ
ชื่อเครื่องคิดเลขไทย
แม่น
โอ้ยตายแล้ว
แต่กินเลขหอบจะพี่บอกว่าจะ
หอบจะพี่เลย
โอ้ย
ว่าเมียอยากได้ ตัวที่เลขมาให้ข่อยแม่ข่อย ทอนเงินคนผิดตลอดว่าซั่น
ก็ว่าโทรศัพท์ง่ายสุดเลยตอนนี้นะ ไป มาคิดเงินก่อน พี่น้องเลย โอ้ยจ้า อึ๊บ โอเค บ่ฮู้ว่าสิจักหมื่น มีอย่างอีกเนาะบัดนี้คิดก่อน เอาอะไรอีก เอ้ยจ๋าพาเพลิน เราออกไปซื้อแล้วมากินนี่พี่น้องเห็นเนาะ ซื้อขนมนี่แหละเมื่อพาเอ้ยจ๋า เอ้ยจ๋าพาเพลิน ใส่ได้นมใส่มันอยู่ใส่พี่น้องเลย
นุ่มใจบ่
โอเค
ในน้ำก็แม่นบ่
แมน
มา
ป้าไปนี่ก็ได้
ถือช่วยกัน
อยู่ใกล้ๆ ก็ได้หลายแถบบัดทีนี้ โอ้ยสแตมเป็นมัดเป็นมัดเดี๋ยวพี่น้องขอบคุณครับผม มานั่งนั่งนั่งสักข้าวไหม อย่างนี้เดือดแต่หม้อต้มน้ำห้อนบัดทีนี้
อืม เป็นจังไดล่ะ
ไปเบิ่งอยู่พุ่นแล้วพี่น้องเลย
ที่นี่ผมเบิดว่าซั่น
หม้อต้มน้ำร้อน ในห้องก็มีเลยว่าเด้ เพิ่นมีให้อยู่เลย
มีห้องไผ
คือห้องข่อยนอนมื้อนั้นมีอยู่
อันนี้มันบ่มี
เอานำเพิ่นบ่ได้บ่
เอ้ยเอาก็บ่ได้แล้วเนาะ มันหอมขึ้น ชิม
โอ้ไปแล้ว
พี่บ่พี่ว่าจัน
เออมาไปเลย
พี่
ใช่ โอ้ยเหี้ยกระถึกเนาะ
นี่
มาพี่น้องเลย
จะได้รู้น้ำหนักจะย้อนได้น่ะ <laughs> บาทหนึงนะ
บ่สั่งมึงอีกบ่บ่มีอันสั่งเลยเนาะ
นี่ช่างเลื่อยอะไร
เอา เอา หิวข้าวระบอหรือท่านได้หิว นั่งอยู่เนาะโอเค
จักหน่อยก่อน
หน่อย
พี่น้อง
มีขันจักหน่อยก่อน
บ่ทันหิวเนาะ
มา
อืม
ต้องเบิ่งพี่น้องเลย
อืม
น้ำส้มแท้ 100% กินแล้วเอ็นขาด
เอ้า ได้จังหวะนั้นบัดนี้
สุ่มนี้ สุ่มแห้ง
ผ่านอยู่บ่
ส้ม น้ำส้มสายชู
ชอบใส่ชู้บ่
<laughs> ออกไปเรื่อยๆ
น้ำส้มคั้น
น้ำส้มแท้ทำไมพี่น้องเห็นเนาะ
ตาซินเซน
เฮ้บ่เตียง
ไปพี่น้องเอ้ย มาแล้ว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  ไป ข้างหลังก็ได้ มา โอเคพี่น้องเนาะ อันนี้เอาไว้ในก็ได้
ไว้ในก็ได้
ไป ไปมาตุน
หน่อย
มาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามันนี่กัน มาฮอดแล้ว
โอ้โหตา
ไอ้เด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
ผ้าลมฝนตกคือเก่า
ฝนกระตกกระลิน ที่เธอ
ตกบ่ได้เว้นมื้อเว้นวัน
เอา เตียงกระชิโทรให้เราออกมาออกเอาข้างนอกพี่กระชิ
แมน
เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
นี่มาแล้ว
เพราะว่ามันเกิด
ดึกเนาะน้องเพิ่นพักผ่อน
ดึกกระดื่นแล้วพี่น้องเอ้ยเขาก็ได้อยากรับอยากนอน เราก็คือสิอยากนอนคือกัน โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะ โอ้ยเอาน้ำเนื้อประจันเด้อเอาตอนน้ำนั่น ได้หันรถนั่นดิเป็นแพ็คกันดิ อู้ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยฝนกระโพดโพพี่น้องเอ้ย มาให้ยืนมาให้คอยประตูน
อันไหนบ่เตียง
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโพดโพแล้วนี่เนาะ พักกันนอนแล้วบ่ โอ้ยสบายดีจ้า สบายดีพี่น้องแน่
โหยังตายอยู่วะเนี่ย
<laughs> ถ่ายคลิปคือเก่าต่อมาแต่พุ่นแหละพี่น้องเลย โอ้ยบ่มีขี้การ์ดเข้าซ้ำ อันนั้นบ่อันกาต้มน้ำร้อนนั้นมันบ่มี ในเซเว่นเดี๋ยวบื้น
มันบอกมีนะ
เดี๋ยวอันน่ะมันปิดพี่น้องไปบิ๊กซีเป็นหยังกับปิดมีแต่ว่า ขอต้มน้ำป้าเพิ่นก่อนเด้อ แล้วก็บื้นค่อยสิเอาอยู่ห้องมาให้ อยู่ห้องนั้นมีอยู่ก็เอาไปต้มนี่แหละ พี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วบ่ กินแล้วได้ยังกิน โอ้ นี่เด้อพี่น้องเด้อปลั๊กไฟก็มีเด้อข่อยซื้อมาให้แล้วนี่ เห็นว่ามัน นี่พี่น้องเนาะ อึ๊บอึ๊บ ปลั๊กใหญ่เลย ไปที่อยู่ที่อยู่ของช่วย สร้าง
น้องคนนอนแล้วบ่
สร้างห้องนอนแล้ว
<laughs>
นอนแล้ว ไปที่โจ๊กให้ นอนแหละพักกันนอนแหละ
4 ทุ่มแล้วจะ5 ทุ่มแล้ว
พี่น้องเอ้ย
แล้ว
สาวๆ เนาะ ให้ซื้อโจ๊กมาให้มีแต่บืนเช้านี่ต้มน้ำป้าเพิ่นก่อนเด้อ แล้วค่อยสิเอามาให้แต่อยู่ห้องมีอยู่ หม้อต้มน้ำร้อนแล้วซื้อปลั๊กไฟมาให้ยันว่ามันเสียบสากแบตยาก บรรยากาศดีขนาดเนาะเสียบนี่ก็ได้เอ้ย นี่ หรือว่าต่อไปหันก็ได้มันใกล้ต่อแต่หันไปรถไปถอดต้นนั้นออก
ปะโต๊ะ เม็ดเดียว
ฮะ คือสั่นแท้สั่นกิริตอยู่ถึงอยู่ดอกหั่นน่ะ ข่อยก็ลืมเบิ่ง ได้อยู่ดอกไข่กระสากอยู่หั่นอยู่ดอก
สามตา
สามหู้พร้อมบัดทีนี้
โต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 
ต่อได้อยู่
เอ้ย
<laughs> สั่นเด้อเนาะข้อยก็ลืมอ่านเบิ่งโอ้ยก็
1 เมตร
โอ้ยพอดีแล้วหันพอดีงามเว้ยหั่นน่ะ ยาวหลายมันก็ยาก พอดีเป๊ะโดดหั่นน่ะ
ยาวหลายมันเกะกะบ่
เกะกะ นั่นเลย น้องโมกินข้าวแล้วมื้อนี้กินโจ๊กกันแล้วเนาะ โจ๊กเซเว่นพี่น้องเอ้ย เอ้า มีแต่ว่าข่อยสิเมือหาพักหาผ่อนก่อนคือกัน มื้ออื่นสิมาฮับ
9 โมง
เมือข่อยก็สิบ่นอน
อ้าว ไปไส
สิเอาเสื้อผ้ามาซักก่อน
โอ้
ซักอยู่ปั๊มหั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิซักเป็นหรือบ่ โจ๊กปลา นม เอานมให้กินก่อน ถ้าว่าแนวนี้
กินแล้ว กินไปสองกล่องแล้ว
เอ้า ก็กินอีก มันจะมีแฮง นมคือกันอยู่บ่ ซื้อมา
ซื้อ นี่ไง ข่อยก็ซื้อนม
มีบ่แม่นโตนั้น เบิ่งคักๆก่อน
โอ้
เออ นั่นน่ะ แซ่บบ่แซ่บ มีประโยชน์พร้อมหั่นน่
ะ โอ้ มีประโยชน์อีก ได้ซื้อมาทางนี้ซะ
หือ เอา แล้วก็อื่นก็ซื้อมาอีก สองแพ็คพุ้นน่ะ เอ้ย
เว้าเล่นซื่อๆดอกนะ
คือนอนเดิกแท้ หรือว่าเป็นข่อยโทรปลุกบ่
บ่แม่น ยังบ่ทันได้หลับกันเลย
บ่ทันได้หลับ เออ โอเคซั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ทันได้หลับ
พอดีแวะไปแล้วไปอันนั่น
คุยกันอยู่
ไปซื้อเครื่อง ไปๆ ซะ อ้ายกลับไปพักผ่อนเด้อหล่าเด้อ โดย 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 สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ เด้อ ไป ไป ไป
ขอบใจหลายๆ
พักผ่อนซะ โดย โดย ไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงก็สิไปพักอีกบ่อนหนึ่ง เพราะว่าพี่เบิ้มเพิ่นเช่าห้องไว้ให้เนาะ กะมื้ออื่นพี้แหละสิย้ายมา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกกะรินเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นบ่าวเตียงสิย้ายมาอยู่พี้พี่น้องเอ้ย กะอาจสิให้ทางแม่ป้าเพิ่นหาห้องให้ เพราะมาอยู่ใกล้กันจั่งสะดวกสบาย อันนี้แหละพี่เบิ้มเพิ่นเช่าให้เนาะพี่น้องเนาะ กะไปอยู่พุ้นก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งย้ายมาอยู่พี้เนาะ จั่งใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ไปก่อน สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ไป โอ้ย โอ้ย สบายดีพี่น้องเอ้ย ฝน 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 ฝนกะโลกกะเดี้ยพี่น้องเอ้ย ไปทางใดก็ตามก้น ฝนก็ได้โพดโพพี่น้องเอ้ย เบิดคืน มื้อคืนนี่ก็เบิดคืนเบิดมื้อพร้อมพี่น้องเอ้ย โอ้ พุ้นน่ะ ตัดตาตาดพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ตกได้ตกดีพี่น้องเอ้ย